เรียนคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำอบต.ขามเปี้ยนะครับ ว่าที่ท่านนายกทั้ง3ท่าน ว่าที่ สมาชิก ทั้ง3ท่านของบ้านโนนไง นะครับแล้วก็วันนี้ พ่อแม่พี่น้องบ้านโนนไงที่เคารพทุกท่านครับสวัสดีครับ สวัสดีครับชัชวาลพุทธแก้วนะครับแล้วก็แม่มาจากบ้านบ่อเสียว นะครับ บ้านนนบ่อแบงมาไหมครับ มีมาด้วยครับนะครับฉะนั้นก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าพูดรวมๆกันไปนะครับวันนี้เนี่ย บ้านโนน ไฮเรานะครับมี ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง178ท่าน นะครับเป็นผู้ชายเสีย98เป็นผู้หญิง80ถูกต้องไหมครับผู้ช่วยศักดิ์ถูกนะครับนะครับ นะครับฉะนั้นผมมาวันนี้นะครับมาเชิญชวนพี่น้อง บ้านโนนไงนะครับมาใช้สิทธิ์กัน อย่าต่ำ คงไม่ต่ำ กว่า150นะครับ พี่น้องที่มานั่งอยู่ บริเวณนี้ได้เช็คสิทธิ์ ตัวเองแล้วยังว่า มีสิทธิ์เลือกตั้งไหมแม่เช็คแล้วยังที่หน่วยเลือกตั้ง ยัง ตอนนี้ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับโดยผู้อำนวยการเลือกตั้งได้ไปติดไว้แล้วนะ ของแม่บ้านบ่อเสียวอยู่ที่ไหนแม่ทราบไหม นะครับอยู่ที่วัดนะครับ นะครับ ติดไว้เรียบร้อยแล้วถ้าแม่ไปเช็คตอนนี้นะครับถ้าไม่มีชื่อ แม่สามารถไปเพิ่ม นะครับ ไปเพิ่มได้ นะครับ ตอนนี้เห็นว่าไปรษณีย์ก็ส่งถึงบ้านแล้วด้วยนะครับ ยังไม่ถึงบ้านแม่ยังไม่ถึง นะครับ ของใครถึงที่บ้านแล้วยังครับ ที่นั่งอยู่ในนี้ถึงแล้วแม่ถึงแล้วนะครับเขาบอกรายละเอียดไว้อยู่ว่าแม่อยู่ลำดับที่เท่าไหร่หน่วยไหนนะครับอยู่ในนั้นหมดเลยนะครับ ถ้าไม่มีชื่อนะครับ ท่านต้องไปรีบเพิ่มชื่อ ก่อนวันที่17นะครับวันสุดท้ายคือวันที่17นะครับวันที่17พฤศจิกายนเป็นวันสุดท้าย นะครับ เพิ่มก็ได้ถอนก็ได้นะครับ นะครับ เมื่อเรามีชื่อแล้ว วันเลือกตั้ง นะครับ ก็ต้องไปใช้สิทธิ์ถ้าไม่ไปใช้สิทธิ์นะครับ ไม่อยากไปใช้สิทธิ์ในวันที่ 28 ท่านก็สามารถแจ้งได้เหมือนกันไม่อยากไปใช้สิทธิ์แจ้งก่อน 7 วันหลัง 7 วันก็ได้ นะครับก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง 7 วัน แล้วก็หลัง 7 วันก็ได้นะครับเพื่อไม่อยากไปใช้สิทธิ์ครั้งนี้ เพื่อยังไงเพื่อไม่ให้เสียสิทธิ์ ในการเลือกตั้งนะครับเสียสิทธิ์อะไรบ้างเช่นแม่จะไปลงผู้ใหญ่บ้านก็ไม่ได้ นะครับถ้าไม่ไปใช้สิทธิ์ ไปลงสสก็ไม่ได้ลงสวก็ไม่ได้นะครับร้องคัดค้านในการเลือกตั้งครั้งนี้ก็ไม่ได้ นะครับ ท่านจะดำรงตำแหน่งทาง การเมืองท้องถิ่นไม่ได้เลย เขาตัดสิทธิ์ไป 2 ปี นะครับ ถ้าท่านไม่ไปใช้สิทธิ์ นะครับแต่ถ้าท่านแจ้งแล้วนะครับ อยากไปใช้สิทธิ์ ก็ได้นะครับสมมติวันที่ 27 ผมแจ้งไม่ไปใช้สิทธิ์ในวันที่ 28 พอถึงวันที่ 28 เนี่ยผมไปใช้สิทธิ์ กรรมการก็ให้แม่ใช้สิทธิ์ได้นะครับอันนี้ นะครับในการแจ้งไม่ไปใช้สิทธิ์ นะครับ แล้วก็ทำอะไรบ้างผิดกฎหมายเลือกตั้งนะครับ เอกสารทุกคนที่มาอยู่ในนี้ได้แล้วยังเล่มสีเขียว มีไหมได้ไหมครับ ได้นะครับ นะครับ ข้อห้ามเนี่ยอยู่ประมาณ 11 ข้อ นะครับหลักๆจะรวมอยู่ในนั้น นะครับ ห้ามมิให้ นะครับ ผู้ใดซึ่งรู้ว่าตัวเอง ไม่มีสิทธิ์เลือก เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับคือปลอมแปลงตนเอง เพื่อจะเข้าไปในคูหาอันนี้ก็ผิด นะครับผิดกฎหมายเลือกตั้งนะครับ นะครับเล่นการพนันก็ไม่ได้ เล่นกันว่า ผู้ใดได้ผู้นี้ได้ผู้นี้บ่ได้อันนี้ก็ไม่ได้นะครับ เรียกรับเงินก็ไม่ได้นะครับ เขาให้ เรารับเราเรียกรับก็ไม่ได้นะครับฉะนั้นเหมือนที่ผู้อำนวยการรุ่งโรจน์พูดนะครับทั้งผู้สมัครทั้งผู้มีสิทธิ์ นะครับให้ก็ไม่ได้รับก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็ การเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ เลือกได้เฉพาะคนที่มีสัญชาติไทยเท่านั้นสัญชาติอื่นเข้ามายุ่งเกี่ยวในการเลือกตั้งไม่ได้ ทำได้เฉพาะนั่งมองอยู่ห่างๆเอากำลังใจช่วย นะครับ เล่นการพนันไปแล้วนะครับ กำหนดให้คุณให้โทษกับผู้สมัคร เช่นใส่ร้ายป้ายสีกัน ก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ นะครับ ถ้า มี ท่านใด ทำแล้วก็ มีคลิปเหมือนพอรุ่งโรจน์บอกนะครับเพราะว่าสื่อทุกคนอยู่ในตัวแล้วแค่ถ่ายแป๊กเดียวนะครับ ถ้าถึงลงถึงศาลก็มีความผิดนะครับ แล้วก็ บัตร ในวันเลือกตั้งนะครับเมื่อท่านเข้าไปในคูหาแล้ว นะครับ ท่านจะเข้าไปถ่ายรูป บัตรเลือกตั้งไม่ได้นะครับห้ามเข้าไปในคูหาแล้วห้ามถ่ายรูปบัตรเพื่อส่ง ไปให้แม่ดูให้น้องดูว่าเนี่ยเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกของผม อันนี้ก็ไม่ได้มีความผิดนะครับ อีก อันหนึ่งคือฉีกบัตรเลือกตั้งก็ไม่ได้เคยได้ยินข่าวอยู่นะครับเข้าไปในคูหา แล้วก็ไม่พอใจในการเลือกตั้งอะไรก็แล้วแต่ก็ฉีกบัตรโชว์ มีความผิดเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ ฐานความผิดของการเลือกตั้งเกี่ยวกับการเลือกตั้งนะครับจะดูด้านหลังเล่มนี้เลย ค่อนข้างหนักแม่ ซื้อสิทธิ์ขายเสียงมีความผิด นะครับ มีโทษจำคุก ตั้งแต่1 ปีถึง10 ปี นะครับและปรับ ตั้งแต่ 20,000 ถึง 200,000 นะครับ ทั้งจำทั้งปรับด้วย นะครับ หรือทั้งจำทั้งปรับแล้วก็เพิกถอนสิทธิเลือกตั้งไป20 ปีตอนนี้แม่อายุเท่าไหร่65ถ้าโดนจำกัดเรื่องนี้นะครับ เป็น85ยุ่งเกี่ยวไม่ได้เลยฉะนั้น ขอพ่อแม่พี่น้องบ้านโนนไฮและก็บ้านใกล้เคียงนะครับอย่าทำผิดกฎหมายเลือกตั้งเลยนะครับเพราะว่าค่อนข้างจะรุนแรง นะครับเผื่ออนาคต ท่านจะลง เล่นทางการเมืองท้องถิ่นนะครับ วันนี้ผมเข้าไปดู เว็บไซต์ของกกต.นะครับที่เขาไม่สมัครไม่รับสมัคร เลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำผิดคือ เขาไปเป็นเจ้า ไฮโล นะครับ โดนตัดสิทธิ์ ไม่ให้เขาลงนะครับเขาไปร้อง ว่าให้เขาคืนสิทธิ์ให้เขาตกลงเขาโดนตัดสิทธิ์จริงๆนะครับอันนี้ก็ไม่ได้นะครับเห็นไหมครับแค่เป็นเจ้า แต่เล่นธรรมดาไม่เป็นไรถ้าเป็นเจ้าไม่ได้ นะครับ แปลกมากกฎหมาย อันนี้นะครับฉะนั้นฝากนะครับ ฝากพี่น้องนะครับในการเลือกตั้งครั้งนี้ ขอให้ มัน โปร่งใส นะครับสุจริตและเที่ยงธรรมนะครับ ทาง ผมเนี่ยตอนนี้นะครับบัตรมาเรียบร้อยแล้วนะครับท่าน กกต.ตอนนี้กำลังปั๊มอยู่นะครับปั๊ม นะครับเหลือเพียงแต่วันที่ 28 นะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องนี่ ไปใช้สิทธิ์กัน เยอะๆนะครับ เพราะผมตั้งเป้าไว้เยอะค่อนข้างเยอะนะครับคือไม่ต่ำกว่า75เอา70นะครับ 70% นะครับก็อยากเชิญชวน ทางพี่น้องบ้านโนนไทยและพี่น้องใกล้เคียงนะครับ จึงได้มีกิจกรรมอันนี้เกิดขึ้นนะครับ คืออยากให้พี่น้องไปใช้สิทธิ์กันเยอะๆเพื่อให้อบต.ขามเปี้ยเนี่ยนะครับ ได้ มี บุคคลที่มีคุณภาพและก็ บุคคลที่พี่น้องเลือกเข้าไปทำงานนะครับ มีท่านใดจะสอบถามเกี่ยวกับ กฎหมายเลือกตั้งไหมครับ มีไหมครับ มีไหมครับ ไม่มีนะแม่ บัตรมีแล้วยัง บัตรมีแล้วแม่มีบัตรแล้วนะครับ คุณแม่มีบัตรแล้วยังมีแล้ว มีบัตรแล้วนะครับ มีไหมครับ เกี่ยวกับกฎหมายเลือกตั้ง นะครับ ซื้อสิทธิ์ ขายเสียงมีความผิดกฎหมายเลือกตั้งนะครับ ทั้งผู้ให้และผู้รับ นะครับ ซื้อ สิทธิ์ขายเสียง นะครับมีความผิด ตามที่ผมบอกนะครับเห็นไหมครับมีโทษจำคุก ตั้งแต่1 ปี ถึง 10 ปีนะครับฐานความผิดมันเยอะ นะครับ ฉะนั้น ผมคง ไม่รบกวนเวลาของพี่น้องเพราะที่จริงอ่ะพี่น้องมาเนี่ยคือจะฟังแนวนโยบายของผู้สมัครมากกว่านะครับแต่ผมขอเชิญชวนนะครับการเลือกตั้งครั้งนี้อยากให้พี่น้อง ไปใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะครับฉะนั้นวันที่ 28 เจอกันนะครับครับสวัสดีครับ